มาดอเรียแก้ใหม่ อีกรอบหนึ่ง นะ เล่นเป็นดอเรีย
เอ้ยไม่มีป่า แต่ถ้านี่เล่นเล่นป่าจะไม่มีหมี
ยกเลิก บัตเตอร์ไฟค่ะ เออ จบ <laughs> ว้ายช่วยด้วยช่วยด้วย โอ้ย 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 โอ้ยอีนี่ อีนี่ อย่าทำฉัน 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 โอ้ย ฉันไปแล้วว้ายว้าย มันดูดวิญญาณ ถ้าดูดวิญญาณ Discovery เดี๋ยวเจอแน่ เดี๋ยวรอ ยิงทิ้งก่อน เออ โอเค ไป เลิศนะ เลิศประเสริฐศรีนะลูก ว้าย โอ้ย นาตายา มานี่
นี่หลุด
ไม่หมดเลย อีพวกบ้านี่ โอ้ย สรุปคลิปนี้ เปิด EP แรกมาแพ้จ้า อ่ะ มาเลนกลางก็มา คลิกซี่ จบ ใครจะเล่นป่า
ฉันจะเล่นออฟจ้ะ
อือฮึ เอาไงคุณพี่
เอ้า
ไว้ฉันโดนบล็อก
ทำไมมีหน้า
ตีในป้อมเลยแล้วกัน เฮ้ยมันหนี เปิดมาตาแรกกดยอมแพ้เลยดีไหม
อันนั้นเจน
<laughs> เฮ้ย กดยอมแพ้เลยดีกว่า
หนึ่งวิมายอมแพ้ เปิดตำนานไหน
1 นาทีก็ยอมแพ้
เฮ้ยเจ๊อยากขี่จระเข้ได้แล้วอ่ะ
ไว้ขี่คอกโคไดไว้ยิงผิด แรงมากยิงผิด ไว้มันมาแล้วมันมาแล้วไว้ วิอีนี้มันบล็อกฉันมันบล็อกไม่ทันจ้าไว้มา เดี๋ยวจะเล่นให้ดูว่ามันยังไง คืออันดับแรกเลยนะคือควรอัพคิกซี่ให้มันเก่งๆก่อนแล้วเดี๋ยวเจอค่ะ ไว้โอ้ยโอ้ยตกใจหมดเลย ซิ่งมาเลยคุณเจคุณเจซิ่งมาเลยไว้คุณเจซิ่งมาเลยนี่อยากจะรู้จังเลยว่าพวกเธอ รู้สึกยังไงไว้ฉัน first blood ฉัน first blood
พร้อมสามสองไป
ไอ้เดียว <laughs> ตายไปตายไปตายกันให้หมดไปตาย ตัวอะไรวะ
เจ๊ไม่ แพ้
ขึ้นไม่ทันน่ะคุณพี่จะให้หนูทำยังไงคะ โอเคค่ะทุก
An ally has been defeated.
คน นะคะ สรุปค่ะ เอาสัญญาณอ่ะน่าจะ EP เดียวแล้วก็ไม่ทำอีกเลย <laughs> ถาวร ไม่อาจจะมีต่อก็ได้ถ้ากระแสตอบรับดี engagement ดีเนาะ คลิปนี้ก็เล่นโง่นะคะ ขอโทษทุกคนที่เล่นโง่นะคะ ขอโทษทุกคน ขออภัยเป็นอย่างสูงนะคะ ขออภัยเป็นอย่างยิ่งค่ะ ขออภัยค่ะ ขออภัย ขออภัย กราบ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 โอเค โอเค สำหรับใครที่มีทริคดีๆนะคะ ทริคแนะนำก็สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ แล้วก็ใครมี อะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะสำหรับวันนี้ดิฉันคุณเจ ไปแล้วจ้า บ๊ายบายวู้
พังพังพัง
บ๊ายบายจ้า โอเค เจอกันนะคะ ตอนใหม่ค่ะ ตอนใหม่ไม่รู้จะมาตอนไหนนะ เพราะบางทีก็ขี้เกียจแล้วก็ไม่ลงบ้างเวก็ ไม่ลงบ้างนะ โอเค สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายจ้า
Taylor Swift.
Fearless. Speak now.
1989.
Reputation. Folklore. Evermore. Midnight.